สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube ทุกคน วันนี้พบกับนุช นงค์นุช channel นะคะวันนี้มากินขนมจีนน้ำยากะทิด้วยกันจ้า ใส่หมูยอ เพิ่มหมูยอเข้าไปนะคะ แล้วก็ไข่ ไข่ต้ม ไข่ต้มสองฟองกับหมูยอ กินเข้ากันมากค่ะ เติมพริกเข้าไปด้วย ชอบกินเผ็ดนิดนึง มากินมาแซ่บนำกันคือเก่าเด้อพี่น้อง พี่น้องลองเบิ่งเด้อ ใส่พริกเพิ่มเข้าไปในขนมจีน โอ้ย แมงวันก็หลาย ฝูงบินต่ำเพิ่นว่าเนาะ มากินมาแซ่บนำกันเด้อพี่น้อง มา มา มากินนำกัน เดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนิดนึง เพราะว่าใส่พริกเข้าไปพี่น้อง เดี๋ยวเจอแต่บักพริกว่า โอ้ย ว่าแซ่บปานนั้น แซ่บท้องก่อนว่า ขนมจีนจับหนึ่งอะพี่น้อง จับครึ่ง มา มากินจักบาทเนาะ ปลาแซ่บ บ่ได้กินโดนแล้ว จักคำนำกันบ่พี่น้อง หมูยอนครพนม แซ่บ ไข่ต้ม ลูกชายต้มให้ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ กระดักกระดอ ฝูงบินต่ำเพิ่นก็ได้ หลายแฮง หน้าฮ้อนเนาะ ที่กินแซ่บๆ นี่ก็ได้ แซ่บพี่น้องเอ้ย กินเบิ่งเด้อ ลึกพี่น้ำ ผมเป็นตำเพิ่นเนี่ย มาได้นี่ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ หลายแท้ๆ จักมาจากไส โอ้ย เดี๋ยวขอลาพี่น้องไปก่อนนะจ้า เทปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังแรงใจหน่อยเด้อค่ะ เดี๋ยว EP หน้าสิกินยังไงเบิ่ง อาจจะกินส้มตำเนาะ เพราะว่าเปิดร้านส้มตำอีกแล้ว หลังจากที่หยุดไปนานอยู่ เดี๋ยวมากินพ้อกันใหม่รอบหน้านะจ้า สวัสดีจ้า